คนที่พูดภาษาอังกฤษได้ดี จะสามารถทำอาชีพอะไรแล้วรวยได้บ้าง ดูคลิปนี้รู้เลยครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
Hi guys ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับสตังอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้นะครับสตังได้รวม ห้า อาชีพภาษาอังกฤษดี มีอนาคตชัวร์ครับ ซึ่ง ห้า อาชีพในวันนี้นะครับจะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการทำงาน และรายได้ดีมากๆ รวมถึงสตังจะนำอาชีพเหล่านี้ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ และมีตัวอย่างให้ทุกท่านได้ฝึกภาษาอังกฤษกันด้วยครับ ไปดูกันว่าจะมี ห้า อาชีพอะไรบ้าง เริ่มจากอาชีพแรก ครูสอนภาษา ภาษาอังกฤษจะพูดว่า language teacher language teacher จะได้รายได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน จนถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งอาชีพนี้ต้องการภาษาที่ดีจริงๆ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ และสำคัญต้องมีใจรักในการสอน และยังต้องมีการชอบในการแสวงหาความรู้ตลอดเวลาด้วยครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I want to be a language teacher. I want to be a language teacher. ประโยคนี้แปลว่า ฉันอยากเป็นครูสอนภาษา อาชีพต่อมาครับ Sales Account Manager Sales Account Manager แปลว่าผู้จัดการบัญชีการขาย จะได้รายได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท จนถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือนครับ ซึ่งอาชีพนี้นะครับเป็นงานที่จะต้องรับผิดชอบ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจกับลูกค้าที่เป็นบริษัทต่างชาติ ถ้ามีทักษะนะครับที่จะต้องใช้คือการพูด การเขียน การสื่อสารภาษาอังกฤษดีเยี่ยม ถ้ามีคุณสมบัติตามนี้ การันตีรายได้คืบหน้าแน่นอนครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Your father is a sales account manager. Your father is a sales account manager. ประโยคนี้แปลว่า คุณพ่อของคุณเป็นผู้จัดการบัญชีการขาย ต่อมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด หรือภาษาอังกฤษจะพูดว่า marketing director marketing director รายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนครับ สำหรับหน้าที่หลักงานนี้นะคะ จะต้องวางแผนการตลาดแล้วก็ประสานงาน ระหว่างผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการ ทักษะที่สำคัญนะคะก็คือทักษะภาษาอังกฤษเพื่อที่จะใช้สื่อสารระหว่างองค์กรนั่นเองครับ ตัวอย่างประโยคเช่น He is a good marketing director. He is a good marketing director. ประโยคนี้แปลว่า เขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดที่ดี อาชีพที่สี่คือ นักทรัพยากรฝ่ายบุคคล ภาษาอังกฤษจะพูดว่า human resources generalist Human resources generalist อาชีพนี้ได้รายได้ประมาณ ห้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนครับ หน้าที่หลักของอาชีพนี้ก็คือดำเนินการทุกด้านของบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกพนักงาน การดูแลความสัมพันธ์ของพนักงานในบริษัท รวมถึงเงินเดือนแล้วก็การฝึกอบรมด้วย ดังนั้นทักษะภาษาอังกฤษจึงมีความสำคัญเมื่ออธิบายนโยบายแก่พนักงานในองค์กรครับ ตัวอย่างประโยคเช่น My mother is a human resources generalist. My mother is a human resources generalist. ประโยคนี้แปลว่า แม่ของฉันเป็นนักทรัพยากรบุคคล และอาชีพที่ ห้า Web Developer Web Developer แปลว่านักพัฒนาเว็บไซต์ รายได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนครับ สำหรับอาชีพนี้จะมีหน้าที่ในการออกแบบเว็บไซต์นะครับ โดยจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการเขียนโปรแกรม ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ จึงจะสามารถมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ได้ ถ้าไม่ได้ภาษาอังกฤษจะไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้เลยครับ ตัวอย่างประโยคเช่น His son wants to be a web developer. His son wants to be a web developer. ประโยคนี้แปลว่าลูกชายของเขาอยากเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์ และนี่ก็คือ ห้า อาชีพนะครับที่หลายๆคนนะครับอาจจะเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันหรือว่าบางคนเพิ่งจะเคยเจอ หากคุณนะครับมีเป้าหมายในอาชีพดังกล่าวนี้ การฝึกภาษาอังกฤษตั้งแต่วันนี้จะช่วยคุณได้นะครับ และในความสนุกของการฝึกภาษาอังกฤษของเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเรามี Today's Quiz Today Quiz วันนี้นะครับจะให้คุณนะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับอาชีพที่อยู่ใน ห้า อาชีพนี้ และสถานที่ที่จะต้องทำงานด้วย โดยคุณจะต้องเลือกคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ที่สอดคล้องกับอาชีพในวันนี้ด้วยนะครับ จะมีอาชีพอะไรบ้าง และสถานที่ไหนบ้าง ไปทำควิสพร้อมๆกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง Language Teacher จะทำงานที่ไหน A School โรงเรียน or B Company บริษัท เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายใน สาม วินาทีครับ The answer is A School โรงเรียน ข้อที่สองครับ Marketing Director จะทำงานที่ไหนระหว่าง A Police Station สถานีตำรวจ หรือ B Company บริษัท สาม วินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องที่สุดครับ The answer is B Company บริษัท และข้อสุดท้ายครับ Web Developer จะทำงานที่ไหน A Internet Cafe ร้านอินเทอร์เน็ต หรือ B Bookstore ร้านหนังสือ สาม วินาทีเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ The answer is A. Internet Cafe ร้านอินเทอร์เน็ต นี่คือการฝึกภาษาอังกฤษกับเราทางออนไลน์นะครับหากคุณชอบการฝึกภาษาอังกฤษที่ง่ายๆ และดูแลเข้าใจแบบนี้ สามารถติดตามเราได้ สาม ช่องทางครับ เรามี Facebook YouTube และ True ไอ ดี แค่คุณนะฮะค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เป็นภาษาไทยนะครับ คุณผู้ชมจะพบกับวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษฟรีร้อยกว่าวิดีโอณสามช่องทางนี้ คุณสามารถฝึกพูดภาษาอังกฤษ ฝึกเรียน grammar และทักษะต่างๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษได้ทุกที่ทุกเวลา แค่คุณมี สาม ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ ในครั้งต่อไปสตางค์จะพาทุกคนไปฝึกภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามใน episode หน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ Bye for now.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.